นั่นอยู่
จักจั่นแม่น้องไอ้สิตำจักจั่นใส่บักม่วงพร้อม
สุกไปนี่
สุกแล้วขัวสุกแล้ว
อีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันฮอดพี่รุ่นเว้าขึ้นบ่ได้ว่าแต่เกิดมาว่าบ่ทันได้เคยกินแม่นคือต้องขาดยานางบ่ได้
บ่เคยกิน ยานางน้ำยานาง
มันความเข้มข้นความหอม30นาทีผ่านไป
ผักอีตูลงไป ผักขาสองต้น เอาเปิ้นไปน้ำหนังวัว
โอ้เป็นสิ่งแซ่บเนาะแนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี้ตำจักจั่นหรือว่าซุปจักจั่นแกงผักขี้เหล็ก
สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าเด้อจ้ามื้อนี้ อยู่ในสวนครัวแม่น้องไอ้ นี่ก็ห้อยแม่น้องไอ้มาหดผักแล้ว บักทั่วก็กำลังเท้าข้างขึ้น ผักหลายอันหลายอย่าง แม่น้องไอ้ก็สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน อยู่ในสวนนี่ล่ะจ้า พาพี่พาน้องชมสวนชม ต้นบักพริก เดี๋ยวพริกก็กำลังเป็นดอก เป็นดอกเป็นหน่วยกำลังเป็นหน่วยหน่อยก็มี พาไปเบิ่งแนวอยู่แนวกินนำแม่น้องไอ้
สวัสดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า น้องมาเบิ่งบักพริกเอ้ยจังได๋มาดกคักดกแหน่พี่น้อง โอ้ตอนแรกว่าสิได้กินบ่น้อปลูกบักพริกซื้อบักพริกมา ดกคัก พุ่นน่ะ บักถั่วก็กำลังเป็นหน่วย ซื้ออัน อยู่ในบ้านก็งามงามหน่วยก็ดกคือกันคุ้มค่าอยู่เด้พี่น้องซื้อมา
ดินมันสูง
3 ต้น50บาทเฮากินกันว่าคุ้มบ่เด้นี่บักพริกอะ
ดินมันสุ่ม
แม่น
ดินมันงาม
ซุ่มก็ย้อนได้หดน้ำล่ะ <laughs> ซุ่มก็ย้อนหดน้ำแม่น้องไอ้ผสมดินเอาดินพ่นดินกุสามาผสมน้ำมันก็เลยงาม
กำลังเป็นดอกพุ่น
เป็นดอกโอ้
หน่วยใหญ่ก็มีดอกก็มีหน่วยน้อยก็มี
มีน้ำได้หดได้ปลูกก็ย้อนคุณนิโคขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะได้ปลูกได้อยู่ได้กิน สะดวกสบายน้ำล้างถ้วยล้างจานพร้อม นี่ มีหลายอัน มี2,000อันนี้อันหนึ่งพุ่น ถั่วก็กำลังเป็นหน่วย
กำลังเป็นหน่วยน้อย
พริกไว้ต้นนั้นก็งามต้นนั้นก็เป็นหน่วยหลายคือกัน
เอาหน่วยแจ๋ๆมันก่อน
ให้กินกับแหนมน้ำเนาะ
กินกับแหนม
น้อยเกิน ดกคักดกแหน่
กำลังเป็น ขึ้นเรื่อยๆ
สิเป่าอัน
ผักบุ้งเขาบ่เอาติ
กินกับหยังกินกับอัน
จะ
ผักแพรวก่อน
ผักแพรวหั่น
กินกับตำจักจั่นมีเห็ดหลายอย่างได้พี่น้องมื้อนี้ ผักแพรว
แพรว
ผักแพรวนี่มักน้ำ จังน้อยเอาอันนั้นมาบ่ได้เด้แม่น้องไอ้สิปลูกดอกกระเจียวพี่น้อง ในสวนนี่ <laughs> สิได้เป็นทุ่งดอกกระเจียวบ่
เป็นกับน้ำเพราะอันนั้นมัน
สิปลูกดอกกระเจียว ได้หัวมาแล้ว คือสิงามซั่นเด้บ่ โอ้หอมก็งามตัวนี้
เอาดอกมันเนี่ย
ดอกหอมอ่ะ
มันหวานจ้ะ
ดอกหอมไปลวกติ
ดอก เอาดอกมัน
ดอกหอมไปลวก
หวานดี
แซ่บเลย ละแหน่ ละแหน่ในบ้านก็งามงาม พริกตัวนั้นกำลังงามขึ้น
ให้มันโป่งหน่วยก่อนตัวนั้น กำลังเป็นดอกโอ้
กำลังเป็นดอกกำลังเป็นหน่วยเต็ม คุ้มค่าได้ผลอีหลีพี่น้อง ปลูกพริกปลูก หอม ว่าแต่เราดูแลรักษา
เรามีอยู่ในสวนเราสำบายเราบ่ต้องแล่นไปร้านค้า
แม่น อยากกินหยังโอ้ก็ประหยัดไปหลายเติบอยู่เด้ เรามีสวนครัว ประหยัดไปหลายอีหลี
ไปร้านค้า คันสิเมนูหลายอย่างนี่50 บาทจั่งสิครบ
โอ้ยผักซัวสิซื้อผักครบอย่างเนาะ
50 20นี่ล่ะ
มันต้องมีทุกมื้อเฮ็ดกับข้าวเราต้องมีผักมีผักอีตู่นี่ก็จำเป็น กัน ก็มีครบในสวนเรา
เอา
ผักขาได้มาเอาเด้อผักขา
เอ้าข้อยก็ได้คือกัน
เอา เอาไปรุ่นเก็บ
เตี้ย
นะหลายแท้พี่น้อง
ผักขามาทางนั้น <laughs> เอาให้เรามาโลด
รุ่นก็เอาไปเอามาอีก
<laughs> มา เราไปผักขามาเอา
หลายเนาะอยู่เรือนก็หลาย
โอ้ย หมู่เมตุปลูกไว้ข้างหัวแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่รุ่นครับอิสานบ้านดงน้อย
เอา
บรรยากาศก็เที่ยวหนาวเที่ยวร้อน
แต่ว่าเล็มดูๆมันก็โป่งดอก
หนาวเย็นแม่นเพิ่นว่าตัดดูๆแล้วมันจังโป่งว่าซั่น
ตัดดูๆมันก็โป่ง
ตัดเอากงยามใด
ตัด แม่นตัวนี้ละแกงใส่ผักขี้เหล็กได้ยินว่ามีผักแกงผักขี้เหล็กเช้านี้
หอมอันนี้อันเป็นดอกขึ้นงามพร้อม
โอ้ยทางนี้ขึ้น ดอกหอมพี่น้อง
ผัดใส่หมูก็แซ่บเด้อ
มันต้องหักออกมันจังบ่แก่
คือพ่อ ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเป็นบ่าวน้อยไปอยู่กรุงเทพเพิ่นผัดสู่กินแซ่บคัก
ผัดดอกหอม
แม่นๆ
ของเพิ่นสิลำใหญ่เด้หมู่หนึ่งลำใหญ่ๆ
อันนี้ให้น้องไอ้ปลูกเสริมไว้ดอกอัญชัน ก็จะ นั่นดอกอัญชันกับอีหยังหนึ่งฮะ เสริมกันไปเรื่อยๆ
เอ้า มื้อนี้กำลังเกิดต้นนี้แม่ต้นละ10
เส้น
บาทเลย
ไม่หยังล่ะ
ต้นละ 10ต้น
ผักขานี่ไหม
ผักขาต้นละ10
ผักขาโป่งดี
บาทคุ้มค่าได้อยู่เฮียนกับปลูกยายไปเต็มสวนเฮาล่ะ
ไปเอาอีกเฮาคันได้ไปตลาดศรีสมเด็จไปเอาอีกเอาซั่นไปเอาอีกไปอีก
สิไปเอาอีกมาอีก แม่น เพราะว่ายายไว้
ตลาดศรีสมเด็จ จังถูกตลาดศรีสมเด็จ
มีหลายๆ เนี่ย นี่มาไก่เด้นี่ไก่ลักเข้ามาจั่งซั้นมันงามคักเด้
โอ้ยมันเข้ามายามแหนมันสิงามโพดเพิ่นว่า
<laughs> สิกินอันบ่ทันติกินนำ
แม่น
ส่ำนี้ก็พอละ
กินนำ อันนี้ก็พริกก็โอเคอยู่พริกนี่
โอ้ยคุ้มค่าคักบักพริกอะ3 ต้น50 บาท ติดแต่หัวตัวเนี้ย
อ้วนกาแฟไปไส โคโยโคโยอยู่ ตู้กำลังดังไฟ ทั้งฟืนทั้งไฟ
ดังไฟก็สิได้ฟิงพร้อมต้นมื้อนี้เป็นหนาวหนาว
แม่นอยู่เฒ่าเพราะว่ามัน
หนาวแหม
หนาวแต่ว่าก็ยังดีได้เห็นแดด
ข่อยยังว่าหมู่หนาวคือข่อยบ่ก็หนาวอยู่สองมื้อสามมื้อแล้ว
โอ้ยว่าแต่หนาวแล้วไป สายหนังอยู่บ้านนงดิน ก็หนาวเย็นจ่อยๆมีผักขา
หนาวครับ
เขาใส่เบิดเบิดละ
ฟังแม่นางไอก็ได้นะ
โอ้
ในบ้านก็กำลังแตกกำลังโป่งเต็ม
ห่วย ภาพยนตร์คือแน่นอนแต่ว่าเนาะ
นะ เพิ่นน่ะ แม่นางไอสิตำ
นี่ไปขุดมาใส่กันนี่
แมงจักจั่นปูแม่ยายเผา
โอ้
ยายเผาเอาให้ได้นั่น
โอ้โอ้โอ้
เผาให้เพิ่นว่า แกงขี้เหล็ก อันนี
แม่นหยังห้องป้อม้แป้มนี่
ยายเพิ่นฝากมาให้แม่น้องไผ่แม่น้องไผ่เลยแบ่งให้แหนมจ้ะ
โอ้แหนม
แหนมยายเพิ่น
แหนมแหนมยายเพิ่น
เพิ่นขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะยายเพิ่น
เพิ่น
ฝากมาให้แม่น้องไผ่เอา
มาฝากมาตอนติ
นี่
ข้อยว่าแม่นห่อหยังป้อมแป้มติเอ๊ะยายเพิ่นนี่เราเฮ็ดเองบ่น้อหึ
<laughs> น้องละเฮ็ดพะนะ
เจ้
น้องละเฮ็ดพะนะท่านติ
เดี๋ยวไปรุ่นสิเบิ่งกันนั่นอยู่
จักจั่นแม่น้องไอสิตำจักจั่นใส่บักม่วงพร้อม
สุกไปนี่
สุกแล้วขัวสุกแล้วเฮามาตำใส่บักม่วง
เจ้ โอ้
นี่หอมสะระแหน่เจ็บมาพร้อมแล้ว
เอ้าคือบ่ตำดิบลองเบิ่งแหน่
เอามันสุกมาแล้วเนาะ <laughs>
เจ้บ่คันไปศรีสมเด็จบัดนี้ก็สิไปซื้อจักจั่นตัวดิบๆมาป่น
ตำดิบดิ
มาตำดิบลองเบิ่งเพิ่นว่ามันแซ่บคือป่นกุ้งตัวเพิ่นว่า
โอ้วางสันตินี่ว่าเป็นถึกๆเด้พี่น้อง
คัน อีกแล้วพี่น้องเอ้ยคันฮอดพรุ่นเว้าขึ้นบ่ได้ว่าแต่เกิดมาก็ว่าบ่ทันได้เคยกินแม่น
<laughs> บ่เคยกิน <laughs> นี่แหละ
เออ
จักจั่นก็บ่เคยกินคือกันพี่น้อง
ลุงพ่อน้อยก็ว่าแซ่บเด้เพิ่นว่า มาแนวแซ่บนี่บ่อยากให้ตัวได้ปานใดนะ มีโอกาสก็
อันใดแซ่บก็กินนั่นตัวติ
สิไปลองมาตำกินลองเบิ่งอยู่
ตลาดนัดศรีสมเด็จมันจะมี
ตำบักม่วงใส่จักจั่นบักม่วงหน่อยแซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า
ม่วงนี่แล้ว
สมลอยๆโอ้ยหวานป่นกุ้งก็บ่ปานว่าซั่น
<laughs>
แม่นอยู่บ่ซั่นเด้
แม่นตัว
จักมื้อหนึ่งก็ต้องลองล่ะ ต้องไป เอาจักจั่นไปเที่ยวนั้นเห็นเป็น โอ้ยมันหลายคักหลายแน่ เอ้าแม่น้องไอ้เตรียมของก่อน
เอา บ่ทันได้นั่นเด้ล่ะ
เตรียมเครื่องปรุงเครื่องแต่งก่อน
ทันได้ขันยานางตัวละลืมข้าวพี่น้องเตรียมคือย่างแล้ว อันนี้ก็ ผักขี้เหล็กก็ต้มไว้ตั้งแต่ตี 4พุ่นล่ะคือพี่น้อง
ตีวันตี 6น่ะ
บ่
ตีกันตี 6มัน
<laughs> ตื่นมาแต่ดึกๆมาต้มผักขี้เหล็ก
6โมงบ่เด้
ไปเจ็บเมื่อวานนี่ต้มผักขี้เหล็กก็น่าสิว่าไปเฮ็ดมันสิสวยซั่นดอก
โอ้โดนเอาเด้บ่ได้แกง แกงปานใดก็ว่าบ่เคยผิดหวังจักเที่ยเด้
บอก นี่แหละ หอมผีสำลีคือเก่าล่ะ
แม่น
แกงใส่
ของคู่กัน
หอม สินสะเจีย
แต่ว่าแกงผักขี้เหล็กเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นนี่
ไงคิด <laughs> อยากอยู่เด้ข้าวปุ้น
ว่ามันคักอยู่เด้
<laughs> อยากอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยพี่น้อง
ว่าสิเว้าอยู่ว่าคำหนึ่งคือว่านี่ที่เด็ด
<laughs>
ฝาแดงใหญ่นี่ ปลาแดกพ่อน้อยซอยเดิมนี่ว่ามัน
ปลาแดก
บัดใดก็บัดนั้นล่ะ ยายพ่อใหญ่รุ่นตัวใดเด้อพี่น้องเอ้ยลองสั่งเบิ่ง
แต่ปลาแดกก็แซ่บ
สั่งเบิ่งสั่งเบิ่งสั่งไปกินลองเบิ่งพอยังรุ่นคือว่าคักแท้บ่สิว่า
เอามีแนวใส่ก็ใส่แต่ปลาแดกก็แซ่บ
เออ
<laughs>
แนวมันนัวเนาะ
ก็แม่น้องไอเป็นคนที่ว่ากินเรียกกินน้ำปลาแดก บ่ได้มากินปลาแดกพอน้อย กล้ากินดิบ
ติดใจเลย
เพราะว่าแม่นเพราะว่ามันคาวแหมพี่น้องก็กินปลาแดกก็กินบ่อันนั้น
โอ้ก็
แต่ว่ากินปลาแดกพอน้อยนี่กินดิบได้
เขาเอิ้น เพิ่นว่ามักแรมปีพุ่นเนาะแม่เอ้ยกว่าสิได้ผ่านอย.
มันสิหอม เป็นมันเป็นแล้วเพิ่นจังอันนั้นเป็นแล้วเพิ่นจังเอาออกขายจ้ะ
ได้เนาะ แม่น
ปลาแดกมันเป็นแล้วมันก็ปลอดภัย
ทางคุณก็แม่ตู้กำลังเสริมความอุ่นขึ้นมาเพิ่มอีกเตาหนึ่ง ทางคุณ
หนึ่ง
ดังสองเตาเลยแม่ตู้
เตาหนึ่งหนึ่งปูเด้อ
โอ้
หนึ่งปูไม่เผาให้
เอา ดังขึ้นไหมแม่ตู้
หนึ่งปูน้ำ
ปู
ลูกสาวหลาพญรุ่นมานอนอยู่พี่ ตากแดด เอ้ยหนาวบ่ลูกเออย้อนละโอ้ยหวัดดีก่อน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  ย้อนละย้อนละหวัดดีก่อน บรรยากาศ ก็เห็นแดดนี่แหละครับหลายมือมามันก็เห็นแดด ว่างันก็โอ้ยมือดื่มครึมอยู่คือฝนที่ตกนี่
หนึ่งปู ปูมีเผาเอาให้ เดี๋ยวข้างไว้
ขันน้ำยานาง
แกงผักขี้เหล็กแกงหน่อไม้
ไม่บ่เป็นหน่อไม้เด้
คือต้องขาดยานางบ่ได้
ยานางน้ำยานาง
มันความเข้มข้นความหอม
น้ำยานาง
เข้มข้นแล้วก็ได้หอมได้ก็เป็นยาพร้อมเนาะ แต่ว่าบางคนก็สิแกงใส่เห็ด
นี่แหละสมุนไพร
แม่น
สมุนไพรเฮา
เป็นไว้คั่นมัน สมควรกันข้นๆแน่มันยังหอมดี
เดี๋ยวนั่งไปเลย เดี๋ยวข้าวออก พริกแห้งกับหอมแดงจ้ะ พี่น้องตำพอบุบๆนี่นะนี่เฮา อย่านางเฮาลงไปแล้ว โอ้ให้จับซะเถอะ กะละมังก็ ซื้อมาตลาดคุณนิโคพุ่นเด้นี่ <laughs> กะละมังหน่อยเห็นตาหักมีแตาใบตาหักพี่น้อง เพิ่นเลยพากันซื้อเอา ให้ผู้ละหลายใบอยู่ เอา หอมแดงลงไป หนังเฮาเด้ นี่เด้หนังเฮาลงไป บวกลงไป โดดพี่น้อง นี่ แม่น้องไอ้สิใส่แต่น้ำปลาแดกพอหน่อยใส่เดิมประมาณมันแสบปอลุงมันใส่แต่น้ำปลาแดก
โอ้ยก็แซ่บแล้วเนาะ
กินจนนั่นเด้เนาะ
บ่เหลือแล้ว
ทดลองเบิ่งว่ารสชาติเฮาเป็นจั่งใดซั่นเด้ ใส่แต่น้ำปลาร้ากับชูรส
บ่ได้ใส่น้ำปลา
แม่นเฮาคือ ผ่อนความเค็มลงแหม จักสองทัพพี เนาะ บัดนี้ ผงนัวหม้อใหญ่เด้อพี่น้อง พี่น้อง ข้าง พี่น้องใส่ขาสั้น <laughs> ไล่ขาไล่ <laughs> วันนี้หนาว วันนี้ใส่กางเกงน้องน้ำ น้องน้ำฝากกางเกงมาให้ 3 โตก็เลยแบ่งให้ประตูก็แม่วัดศิลป์พุ่นละโตขอบคุณหลายๆเด้อน้องน้ำ ฝากกางเกงฝากหลายอย่างอยู่มาให้เอี้ยเพิ่นว่า แบ่งให้ประตูก็แม่วันศิลป์นำ
คนละผืน
คนละผืนผืนประตูแล้วก็ใส่ <laughs> ถอดใส่เลย
เดี๋ยวจัง <laughs> เอาเลี้ยงไฟขึ้นสิได้กินง่ายเพิ่นว่า
เห็นไฟจักหน่อยกัน
มาเด้อน้องน้ำมากิน
แกงผักขี้เหล็ก
ใส่หนัง หนังก็มาพุ่นน่ะแต่
อัน บ่าวแอลูกน้ำโขง
เบาเอะ
ตาสปป.ลาวพุ่นละพี่น้องสปป.ลาวฝากมาพุ่นละ แม่น้องไอ้เก็บไว้ใส่ตู้เย็นใส่ฟรีซไว้พี่น้องต้มแล้วก็ใส่ฟรีซไว้ เร่งไฟขึ้นจักหน่อยก่อน บ้านบ่หนาวบ่เบิ่งขาเถียใส่แต่กางเกงขายาว <laughs> มื้อนี้ใส่ขาสั้นลายอำไทยอยู่
แตกว่ามันนั่น ซ้ำมัน
<laughs> แต่คือ
ขี้ต้มสาแตกนี่ติ
แล้วคนบ่ทาชีมจักเที่ยเนาะค่ะ
โอ้ยลูกอีสานบ้านนา
แต่หน้าก็ยากอยู่พี่น้อง
สายลุยตมเนาะมันท่าได้ก็คือเก่าหั่นล่ะ
<laughs> ลงตุ่ม ทาแล้วก็คือเก่าเพิ่นว่า
หาอยู่หากินบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะ
หาอยู่หากิน
กำลัง
โอ้
บ่ทันสุกดอกแต่ว่าก็กำลังแล้ว
เปิดออกหอมห่วยๆ
ใส่ตั้งฉายปกหน้า
เป็นปานใดติ มื้อนี้มีแม่ครัวอยู่สองคนพี่น้อง
เนี่ย
เฮ็ด
สองเตา
เดี๋ยวก็สิเอาผักมา
สองเตา
นึ่งอีกอยู่เด้ เดี๋ยวนี่สุกก่อนเอาผักมานึ่ง
ผักอีหุ่ม
นี่หุ่มแม่น้องไอ้เก็บมาแม่
อยากกิน
เป็นยา
เป็นยา
พี่น้อง
เป็นยาได้ผักอีหุ่ม
ว่าได้ดอกแค่มัน
เอาต่างคนต่างเร่งไฟขึ้นก็สิบ่โดนติได้กินข้าวกินน้ำกินข้าวง่าย
สุกแล้ว
มาเปิดเร็วบึบเลย มันสุกตัวมีติ
สุกแล้ว ปรุง
โป้ง
เอาผักลงหนึ่งบัดนี้
โอ้ตั้งหากเลยที่ก็ว่ามันสิใส่กัน
นั่น ว่าเด้
ก็ว่าจะใส่กัน
เอาใส่กันเด้
เนาะ ฝาซึ่งมาปิดบัดนี้
เดี๋ยว
โอ้กดลวง
ก็สิ้นไปเฮา
30 นาทีผ่านไป อย่างหน่อย
สุกแล้วนะ เอา เดี๋ยวเติม น้ำปลาจักหน่อย
มา
นิดหน่อย
ใส่
ใส่ว่าก็ใส่จักหน่อยแน่พี่น้อง
จักจะพี่เนี่ยบัดนี้
นิดหน่อยลงไป
เฮ็ดถือปากเจ้าของละ จังมันจังแซ่บ
ตัวเฮา เพิ่มลูกโดดลงไปอีกจักหน่อย ผู้มักกิน คุยกินกับ หอม ผักอีตูลงไป ที่เด็ดเท่ากับผักขานี่แล้วพี่น้อง สองต้น <laughs> ผักขาสองต้น <laughs> ลงไป กินบ่นี่
เปื่อยแล้วเด้ บักเขือก็เปื่อยแล้วพอดี
มีการแล้ว ไปคงนี้ตัว
น้ำโอ้น้ำยังหลายอยู่ดอก
เก็บการไปเฮา โอ
ความสิได้อยู่เด้
้ ได้แล้วเด้เนาะพุ่นน่ะ
หอมผักขา
หอมห่วยห่วยพี่น้องฟังแหน่
ไปเดี๋ยวน้ำสิบกก่อนสิบ่มีน้ำสด
พุ่นน่ะ <laughs> น้ำสิบกนี่จากสิว่ามีน้ำสด
มันสนุกกินแตะตอนโพด
ให้แม่น้อยตักซะเถอะพี่น้อง
ยันหูกระทะลิ
หม้อใหญ่ๆ
บัด
เดี๋ยวก็ไป
ลมบัดจอดสำเลียบ่ได้ได้เตียนยกขึ้นหูกระทะลีเปิบนี่ต้องงุ่มต่อมหมอบอยู่บัดนี้โอ้ย กินคือเก่าแล้วข่อยเศร้าผักขี้เหล็กกับผักขาแล้วสำหรับแย่
พี่น้อง <laughs> เศร้าบัดนี้เศร้าหมดซุอย่างแต่เนาะแนวแซ่บมันอยู่นี่เนาะ
จักแล้ว
พี่น้องมาบัดนี้ ลงไป เนาะ เด้พี่น้องเอ้ยบัดนี้
มาสวนน้ำกันเด้อว่าติ
กินนำกัน แนวแซ่บๆตำจักจั่นจ้ะ วันนี้จะไปซื้อตัวอะไรจักบาทลุงดุล
ถาดน้อยๆหมู่ไปนั่งถาดละ50 บาท
นี่จะโตละ50 บาท
เพราะว่ามันถือตัวละบาทกว่านี่แหละ
<laughs>
มัน30นี่
อันนี้สิบ่ร้อยหนึ่งก็สิ
โอ้ยว่าแล้ว เอาละเตียงสีห่างก่อน
ละเอียดแล้วเด้พี่น้อง
เตียงสีห่างก่อน
เติงเลิงเติงเลิงอยู่ใส่หมดบ่บักม่วงเฮานี่
ปานกลางนี่ละ
เนาะส่ำนี้ล่ะอ่ะ
แม่น
ส่ำนี้ล่ะ
ตำมันจักรจันทร์คือตำบักม่วงละแม่น้องไอ้ก็สิว่าแหละ
<laughs> ลาบจักจั่นเนาะปลาทูตำพริกป่นให้ พริกป่นลงไปอยู่เถียงพุ่นพี่น้อง ชูรส ขัวจังหน่อยก่อน ขัวใหม่ๆหอมๆลงไป น้ำปลาแดกจักนิดหน่อยนะเพียง เพราะว่าเพิ่นปรุงแล้วพี่น้องขัวแมงจักจั่น เอาเลยสิบ่ใส่หลาย น้ำปลาแดกเพิ่นหน่อยลงไป หอมแดงลงไปตำจ้ะ
แม่น้อยกำลังดื้อ
นี่เนาะ
โอ้ยมันเป็นจังหวะอยู่เด้
<laughs> บ่จังหวะบ่ได้พี่น้องมันสิกระเด็นออก <laughs> ศีรษะ
มันพอได้หรอบ่
แซ่บแท้พี่น้อง หอมห่วยห่วยน้ำลายแตกอยู่ ขอซิมมันกันนะ เพิ่นมานำหางัวติ
แม่นงัวเสีย
งัวเสีย แซ่บเลยเด้อพี่น้อง
แซ่บพอตัว
แซ่บอีหลีหอม มันเดี๋ยวหาจานกัน
งัวเพิ่นหลุดหายมา
เย็น นำหางัว
แม่มาถาม
นำหางัว เฮาเพิ่นนำหางัว
โอ้จะคุยเสียบเนาะ
หอมบ่ลุงรุ่น
ก็ว่าก็สิจับป่นดิบจักมืออยู่
ปลาเสี่ยง
ซุปเอิ้นซุปเนาะ
สุปจักจั่นน่ะ
ซุปจักจั่นดิบจักมืออยู่
นี่ล่ะสุปจักจั่นเพิ่นเอิ้นพี่น้อง สุปแมงจักจั่น โรยลงไป
ได้การแล้วบัดนี้
หอมแดงโรยลงไปนำ
ไป น้องไปคุยนำกันเฮาบัดนี้
เอาไปนี่ ไป
ไป
ถ้าเป็นได้แซ่บก็ใส่แกงผักขี้เหล็กก็ได้เนาะ
โอ้ยแนวมักข่อยจน
ตักจนไอหวนๆ
คันเว้าแล้วก็สิเว้าอีกซะดอก
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง
แต่กี้แต่ต้นอยู่หน้าบ้านนั่นเฮียนใหญ่จอมแหมแต่ต้นเนืองๆอยู่หั่นแหม ข่อยขึ้นลงมาเครื่องกระตาพุ่นแล้วสมก็อยาก
ได้ก็ไปเก็บมาหั่น
แกงซะว่าซั่นแม่น ซุมื้อนี้บ่ยังแล้ว
น้ำใส่น้ำ
ได้การแล้วไป
นั่นละ
ตักจักสองถ้วยพอกิน แบ่งไปพ่อใหญ่แม่ใหญ่สดนำ
แบ่งเข้าไปให้ผู้เฒ่าในบ้านนำ ลงไปหมดมือพุ่น
เรียบร้อยแล้วครับนี่แนวอยู่แนวกินเฮามื้อนี้ ตำจักจั่นหรือว่าซุปจักจั่น ใส่บักม่วง
เอาแหนมก็บอก
แกงผักขี้เหล็ก พร้อม หนึ่งปูครับหนึ่งกุ้งหนึ่งปู หนึ่งผัก ผักสดเฮาก็มี ทางนี้แม่น
แหนม
แหนมปลาอ้อม นี่พี่น้อง
แหนมยายเพื่อน
ยายเพิ่นของยายเพิ่นเด้อครับนี่
ยายเพื่อนฝาก
แต่ว่าเพิ่นชื่อว่าป้าอ้อมนี่พี่น้องนี่
ซื้อ
เบอร์โทรเพิ่นก็มีพร้อมพี่น้องเฮาอยากกินก็โทรสั่งเอาเด้อ เพราะว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไทยอยู่นอกสั่งได้เบิดอันนี้มันสั่งบ่ใครได้ปานใดดอกอัน
แกงผักขี้เหล็ก
แกงผักขี้เหล็กนี่สั่งได้เพราะยังรุ่นทีมงานเลยว่าเฮ็ดสู่กิน มาพี่น้องกินของง่ายนำกัน ที่มึงดูเมตู่เจ้าสิจะลงอันใดก่อน
มื้อนี้สิซิมสองแนวเด้
เนี่ย
นี่จักจั่น
คุยเจ้าไปจักกันก่อน โอ้ย วางเส้นที่เมตู่
แซ่บบ่
เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวงายนำกันแกงผักขี้เหล็กมื้อนี้หลายอันหลายอย่าง
แกแหนม เปล่าอ้อมก่อน ใจเพื่อนก่อน
โอ้ยมาเด้อจ้ะแนวอยู่แนวกินหลายอันหลายอย่าง พี่น้องแฟนคลับสมองสุบอนล่ะมาเด้อน้องน้ำเอ้ย มากินข้าวนำหมู่แม่ตู้เด้อมื้อนี้
แกงผักขี้เหล็กเออน้องน้ำ
แม่แหม่มหมู่นั่นล่ะมาเด้อไปจั่งใดบุ มีซีรี
มันหนาวอัน ยังก็หิมะลงอีกแล้วบุ
ถามพิมพ์มา นี่มันยากเวียกยากงานบุ งานเพิ่นก็หลายอยู่เด้อยู่เมืองนอกก็บ่แม่นว่าบ่มีงานเด้
แซ่บต้นเนาะเนาะ
ตำจั๊กจั่น
แม่น
<laughs> มันเป็นแนวแซ่บๆนะพี่น้อง
เอาอีกคนเถอะมันจะเกิดอะไรกัน
ฮะ ได้ไกลนี่ไปรุ่นไหนไป สดแกงผักขี้เหล็ก
ได้สิกินหยังเนี่ยแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
3-4 อย่าง กินแม่นเอาไก่ตำหอมห่วยห่วยอยู่หอมมันอยู่
หอม เครื่อง
มันสมอร่อยพอดีเนาะ
ว่ามันสิได้ยำซะที
เนาะ
แซ่บไหมจุ๊บจั๊กจั่นไหม
เนี่ยว่าข่อยว่าข่อย บอกดูคือว่าเที่ยวแรกนี่เนาะ
มันเป็นคือแมงจีนุ่นเนาะ
มันยังไงต่อ
ไปใกล้ไหม
ไก่เนี่ยบอกไก่
พี่น้อง
โอ้ยเนาะสูกระดือเลยโอ้มันกินพริกผง
มันอยากบอกพริกผง
มันกินซะ
ผัก
สมอร่อยพอดีอยู่ เอา
แกงผักขี้เหล็กนี่
ลูกโดด
ใส่หนัง
สมซื่อตัวติ
เพิ่นมาหาง่วงหันเสียแต่เมื่อวานพุ่นนะ สี่ตัว
เราสิกินหยังแหน่มันแซ่บซุอย่าง
แม่นอันนี้สิกินทีหลังพี่น้อง
ผู้ใหญ่เป้า
แม่น มาเด้อยายเป้า กินซุปจั๊กจั่นเด้อมื้อนี้แต่แนวแซ่บๆแกงผักขี้เหล็กก็แซ่บ FC สุหม่องสุบ่อนล่ะครับ จังได๋ก็ขอบคุณ FC ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮา ที่คอยให้กำลังแรงใจอิสานบ้านดงน้อยมาตลอดขอพี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเอ้ยแต่ปานนี้วัยรุ่นยังเป็นหวัดบ่ทันดีปานใดอยู่ดอก 80% แล้วครับ ขอให้พี่น้องบ้านเฮาอยู่ดีมีแฮงกินข้าวแลงแซ่บๆครับ จังได๋ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า